สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ลานสักอุทัยธานีนะครับ ก็มาติดตั้งปั๊ม submerse ให้กับพี่บุญเลิศนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ช่วงนี้ก็ เริ่มมาแล้วนะครับ เมฆเริ่มมาแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็มาทำให้พี่บุญเลิศนะครับ อยู่หมู่ สิบสี่ ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ส่วนหอยโข่งตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ใช้เป็นตัวพันร้อยนะครับ ให้น้ำอยู่ที่ สิบเจ็ด คิวนะครับ ท่อสายดูดที่เราหย่อนลงไปนี่สายทั้งหมด ประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด เมตรที่เราหย่อนลงไปนี่ก็ อยู่ประมาณสัก เจ็ด เมตรนะครับ น้ำที่เราเจอ สี่ เมตรนะครับ น้ำดีจังเลยนะครับผม หกแผงนะครับ หกแผง เป็นระบบ ดี ซี น้ำออกดีนะครับ นี่ครับ วันที่ติดตั้งนะครับผม เราก็เขียนไว้แล้วนะครับ นี่ครับ วันที่ สามสิบ มิยอหกห้านะครับผม นะครับ เป็นระบบ ดี ซี ล้วนนะครับ เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทางเจ้าของก็มาดูเราแล้วนะครับ นี่นะครับเอามาดูเราแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ หอยโข่งเอาไว้ดูดน้ำเข้าสวนนะครับ น้ำดีนะครับ น่าจะเป็นรถหัวสปริงเกอร์ในสวนนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่บุลเลอร์นะครับ ที่ สนับสนุนและอุดหนุนทางร้านนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากนะครับ ผม เสามาตรฐานนะครับ เหล็กกาวไนอย่างดีนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับน้ำแรงๆนะครับ ผมนี่นะรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์ศูนย์ห้าหกห้าสามเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านะครับ กับเบอร์ที่ร้านนะครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ เข้ามาดูผลงานแล้วก็เข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ ผมต้องขอขอบคุณมาก สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ